ค่ะสวัสดีชาว Bangpakok 8 ทุกท่านนะคะ ตั้งแต่คณาจารย์แพทย์แล้วก็ผู้บริหารแล้วก็พนักงานทุกท่านนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณมากนะคะที่พวกเราอยู่กันมา 17 ปีแล้วนะคะเนี่ยนะมันนานเท่ากับ ถ้าเป็นคนก็ถือว่าอยู่ในวัยกำลังวัยฉกรรจ์ที่พร้อมที่จะออกมาทำมาหากินได้แล้วนะคะแต่ของเราเนี่ยไปโลดนะ หลังจากที่เปิด คลินิกนะคะเป็นโพลีคลินิก 25 เตียง 35 เตียงนะคะหลังจากนั้นก็เป็นโรงพยาบาล นะคะ100 กว่าเตียงนั่นน่ะที่เราเริ่มทำประกันสังคมและวันนี้นะคะ เรามี plan ที่จะเปิดเพิ่มเติมในเรื่องของ โรงพยาบาลนะคะ และก็ long stay ในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ ค่ะในส่วนของการที่ เราได้โรงพยาบาลที่ก้าวหน้าอย่างรวดเร็วขนาดนี้ก็เนื่องจากว่า ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารหรือ บุคลากรต่างๆทุกระดับชั้นได้ ร่วมมือร่วมใจ กันทำงานนะคะโดยไม่ย่อท้อนะคะ ฝนตกหรือว่า หน้าหนาวโควิดอะไรมาต่างๆนี่เราสู้หมดนะคะ และเราปรับกลยุทธ์ได้ตลอดเวลานะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้บริหารของเราเนี่ยนะคะแต่ละคนเริ่มจาก หลายๆท่านที่มาอยู่กับเราเนี่ยนะคะ แต่ละท่านเนี่ยเป็นผู้ที่ทรงคุณวุฒิและก็มีความโดดเด่น ใน สายต่างๆนะคะอย่างเช่นอาจารย์อุดมศักดิ์นะคะที่เป็นคนแรกของเราเนี่ยท่านก็เรียกว่าประหยัดสุดๆนะคะ เรียกว่า อาจารย์จะไม่ซื้อเครื่องมือเลย นะมีหน้าที่ขออย่างเดียวนะที่ไหนมีเครื่องมือที่ใช้แล้วที่ ยังพอใช้ได้แต่ว่าเขาโละไปแล้วเพราะว่ามันout of date เรียกว่าหมดสมัย อาจารย์ก็ไปขอมาปรับปรุงซ่อมแซมแล้วก็มาทำอย่างเช่นอุลตราซาวด์เอยเอ็กซเรย์เอยอะไรต่างๆอาจารย์ก็ประหยัดมากๆทำให้สิ่งเหล่านี้นะ ต้นทุนเป็นศูนย์นะคะหรืออาจจะต้นทุนคือค่า ซ่อมแซมแต่สุดท้ายทำรายได้ให้ กับทางโรงพยาบาลมากมายนะคะ ในส่วนของอาจารย์นิรุณนี่ก็เป็นคนที่เข้มแข็งเด็ดขาดนะคะแล้วก็ตัดสินใจเรียกว่ารวดเร็วนะคะอาจารย์ก็บอกว่าโอ้ยอาจารย์โควิดมาแล้วเรามีโควิดเนี่ยนะวันหนึ่ง200-300 คนนะประกันสังคมอะไรต่างๆเนี่ยอยากให้อาจารย์ช่วยเปิดนะวอร์ดโควิดนะ ตอนนั้นเรายังคิดไม่ออกว่าเอ๊ะจะทำยังไง เพราะว่าไม่มีที่เลยไม่มีตึกเลย นะ สุดท้ายก็คิดขึ้นมาได้ว่าอ๋อนั่นไงพนักงานที่อยู่สถานที่นั่นแหละเอามาเป็น ทำโควิดชั่วคราวนะทำเป็นห้องทำเป็น ICU ชั่วคราวนะเรียกว่า ICU หรือห้อง พักผู้ป่วย เรียกว่าสนามก็ได้นะในที่สุดก็สำเร็จนะคะขึ้นมาเป็นโรงพยาบาลสนามแล้วก็ได้เริ่มมีการออกไปหา hospital มาก็ สามารถเข้า ที่พักได้อย่างปลอดภัยนะอันนี้ก็ต้องขอชมอาจารย์ ทั้งอาจารย์ นิรุณหรืออาจารย์ชลีที่ร่วมมือกันรวมทั้งอาจารย์พรเทพด้วยที่ช่วยกันประสานจนกระทั่งเรานะ เป็นหนึ่งไม่รองใครในเรื่องของการดูแล โควิดนะคะ ส่วนอาจารย์ต่อมาก็คือเป็นอาจารย์วิทิตนี่ก็ อาจารย์วิชัยก่อนนะคะก่อนหน้านั้นก็เป็นอาจารย์วิชัยอาจารย์วิชัยก็เป็นคนที่เรียกว่า outstanding นะคะมากๆเลยนะคะแล้วก็ทำการเจริญเติบโตแบบก้าวกระโดดให้กับ Bangpakok 8 ขณะนี้ก็ส่งไปเป็นผอ.ที่โรงพยาบาลรังสิต คลอง2นั่นนะคะเรียกว่าบางปะกอกรังสิต2นะคะ หรือใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพราะว่าตั้งเองแล้วก็จำไม่ค่อยได้ <laughs> สลับกันไปสลับกันมาค่ะอันนั้นก็เรียกว่า ทำรายได้สุดโต่งเหมือนกันนะคะในเรื่องโควิด นอกจากนั้นแล้วอาจารย์ก็ยังเป็น ที่ต้องการของ ทางจังหวัดเลยนะคะเนื่องจากว่า ทางจังหวัดนี่ไม่มีโรงพยาบาลเอกชนไหนมาสนใจโควิด อาจารย์ก็ทำนะมี hospital มีอะไรเยอะแยะ นะคะตอนนี้ก็ยังทำอยู่นะต้องขอบคุณอาจารย์ที่มามีส่วนร่วมในการสร้างโรงพยาบาลบางปะกอก 8 ด้วยนะคะส่วนอาจารย์วิทิตไม่ต้องพูดถึง นะอันนี้เรียกว่า สุดๆเลยนะคะในเรื่องของการคิดนอกกรอบและเป็นศิษย์เก่าดีเด่นของ ศิริราชนะ ส่วนอาจารย์พนะไม่ต้องพูดถึงนะฮะก็ เป็นคนว่องไว นะฮะเหมือนคนหนุ่มนั่นแหละคิดเร็วทำเร็วแล้วก็เรียกว่า รัก ลูกน้องทุกๆคนนะฮะ ช่วยกันจนกระทั่งต้องไปอยู่ที่บางปะกอก 9 เนื่องจากว่าบางปะกอก 9เนี่ย นะต้องปรับเปลี่ยนให้เขาไปดูงานอีกประเภทหนึ่งนะคะเขาก็เลยต้องไปอยู่ตรงนั้นส่วนอาจารย์ชาลีไม่ต้องพูดถึงนะขยัน นะแล้วก็อดทน แล้วก็ สุดท้ายนี้เราก็ให้เขามาเป็น ที่ปรึกษาต่อนะคะเรียกว่าเป็นรอง CEO ขึ้นอันดับ นะเป็นที่ปรึกษาของอาจารย์หมอพรเทพนะคะ ส่วนอาจารย์พรเทพนี่ก็รุ่นใหม่ไฟแรง นะคะเดี๋ยวคอยดูกันแล้วกันว่าอาจารย์จะไฟแรงขนาดไหน ดูได้จากผลงานที่อาจารย์ทำมาแล้วและจะทำต่อไปนะคะค่ะก็ทั้งหมดทั้งรวมนี้นะคะ หมอก็ภูมิใจนะคะที่เราได้มี ทั้งผู้บริหารสตาฟแล้วก็บุคลากรทุกประเภทเนี่ยนะอยู่ด้วยกัน แล้วก็สร้างบางปะกอก8ขึ้นมาเนี่ยเป็น ที่รู้จักของพวกเรานะคะโดยเฉพาะฝั่งธนเนี่ยนะควบคู่มากับบางปะกอก9บางปะกอก3นะคะตรงนี้ค่ะ ก็ในโอกาสที่ เปิดมาครบ17ปีนี้นะคะก็ขออวยพรให้พวกเราทุกคนนะคะมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงคิดอะไรสมปรารถนาทุกประการนะคะแล้วก็ เป็นส่วนหนึ่งที่ได้มีการพัฒนาองค์กรนะให้ยิ่งใหญ่ตลอดไปนะคะ แล้วก็ขอให้สุขภาพของทุกๆคนรวมทั้งที่บ้านครอบครัว นะคะแข็งแรงไม่เป็นโควิดนะคะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับชาวบางปะกอก 8 ทุกท่าน ก็เนื่องในโอกาส ครบรอบนะครับ 17 ปีของโรงพยาบาลบางปะกอก 8 ที่ก่อตั้งมาก็จะครบรอบในวันที่ 29 มกราคมของทุกปีนะครับเป็นวันคล้ายวันก่อตั้งโรงพยาบาล แล้วก็เนื่องในโอกาสของวันปีใหม่ปีนี้ด้วยนะผมก็ได้มาพบเจอกันทางออนไลน์เนี่ยแหละนะครับ บางปะกอก 8 ก็ ก่อตั้งมานานแล้ว แล้วก็จากโรงพยาบาลเล็กๆที่ตอนนั้นก็รับดูแลคนไข้ต่างด้าวซึ่งผมก็เป็นหมอศัลยกรรมที่ไปตรวจอยู่จนกระทั่งปัจจุบันก็ขยายตึก1นะครับแล้วก็ขยายเป็นตึก2นะครับ ตั้งแต่ท่านอาจารย์นิรุณเป็นผู้อำนวยการนะครับแล้วก็เป็นท่านอาจารย์วิชัยอาจารย์วิทิตนะครับทำโครงการผ่าตัดเข่าแล้วก็เป็น ผมที่ดูแลต่อนะครับในเรื่องของคุณภาพนะครับแล้วก็ได้รับ มาตรฐานในเรื่องของ HA ซึ่งเราก็พยายามกันหลายรอบนะ ก็เป็นความสำเร็จที่น่าภาคภูมิใจของผมที่ ปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลบางปะกอก 8 มานะครับท่านอาจารย์ชาลีก็มาดูแลต่อนะครับทำให้เราได้ผลประกอบการที่ทะลุเป้าถล่มทลายใช่ไหมแล้วก็ปัจจุบันก็ได้ท่านอาจารย์พรเทพนะครับขึ้นมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลคนล่าสุดนะครับก็ถือว่าเป็น ความภาคภูมิใจของผมนะแล้วก็ เป็นความภาคภูมิใจของชาวบางปะกอกทุกท่านนะครับ ที่บางปะกอก 8 สามารถเจริญเติบโตได้จนมาถึงทุกวันนี้ แล้วก็ผมคาดว่าบางปะกอก 8 ก็มีศักยภาพที่จะเจริญเติบโตต่อไปในอนาคตนะครับให้สมกับวิสัยทัศน์ที่เราตั้งกันไว้นะครับตั้งแต่ ทำคุณภาพโรงพยาบาลว่าโรงพยาบาลบางปะกอก 8 นั้นเป็นโรงพยาบาลเอกชนที่มีความเชี่ยวชาญ ทางด้านการบริการสุขภาพด้วยมาตรฐานเพื่อความไว้วางใจของชุมชน และด้วยคุณธรรม นะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับในฐานะที่เป็น CEO ของในเครือบางปะกอกนะครับก็ขอให้ชาวบางปะกอก 8 ทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับปลอดจากโรคโควิด -19 แล้วก็ประสบความสำเร็จทั้งในเรื่องของครอบครัวและหน้าที่การงานและขอให้สุขสมหวังทุกประการครับ สวัสดีครับ
ค่ะพี่นิสาเริ่มเลยค่ะ
และณช่วงต่อจากนี้เป็นต้นไปนะครับผมก็ขอกราบเรียนเชิญ ท่านอาจารย์พรเทพนะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางปะกอก 8ได้มากล่าวคำอวยพร สวัสดีปีใหม่ 2565 นะครับ แล้วก็ ฉลองวันเกิดนะครับ 17 ปีนะครับผมของโรงพยาบาลบางปะกอก 8 ขอกราบเรียนเชิญอาจารย์ด้วยครับผม
ครับ ก็สวัสดีพนักงานทุกท่านฮะก็ปีนี้ถือว่าเป็นวันเกิดโรงพยาบาลถือว่าเราจัดเป็นปีแรกตั้งแต่เกิด เปิดโรงพยาบาลมาเลยเพราะว่าของปีนี้ปกติเนี่ยวันเกิดโรงพยาบาลเนี่ยจะจัดช่วง ปีใหม่ เนื่องจากว่าของเดือนมกราเนี่ยใกล้กับช่วงปีใหม่ก็จะจัดรวมกันไปแต่ของปีนี้ถือว่าเป็นปีพิเศษเลยเนื่องจากว่าปีใหม่เราไม่ได้จัดแล้วถือว่าเป็นปีอยู่ในช่วงโควิด ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยคิดว่าควรจะจัดงานวันเกิดโรงพยาบาลก็เลยถือกำเนิดงานนี้ขึ้นมาก็ถือว่าทุกคนเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าเราผ่านอุปสรรคมากมายได้หลายอย่างเพราะช่วงนี้ยังไงก็เป็นช่วงโควิดอยู่แล้วก็โรงพยาบาลของเราเปิดดำเนินการมาเนี่ยปีนี้เป็นปีที่17แล้วถือว่า วัยเป็นถ้าพูดถึงว่าเป็นบุคลากรเนี่ยก็ถือว่าเป็นวัยที่กำลังหนุ่มกำลังสาวกัน ก็โรงพยาบาลเราเปิดตั้งแต่เป็น คลินิกเล็กๆจนกระทั่ง เป็นโรงพยาบาล ตึก มี2ชั้นตอนนี้เรามีตึกอยู่2ตึกแล้วก็รายได้ของเราเนี่ยประมาณ200-300 ล้านตอนนี้ขึ้นเป็นประมาณ 1,200 ล้านต่อปีแล้วก็ถือว่า พวกเราเนี่ยร่วมแรงร่วมใจกัน จากโรงพยาบาลเล็กๆจนกระทั่งโรงพยาบาลเนี่ยเริ่มใหญ่โตได้ถึงประมาณนี้ก็นับว่าก็ต้องขอบคุณพวกเราทุกคนที่เป็นกำลังแรงช่วยในการพัฒนาโรงพยาบาลแล้วก็เป็นส่วนหนึ่ง ในการขับเคลื่อนทำให้เราเจริญเติบโตได้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านจริงๆที่ช่วยกันทำงานขยันขันแข็งรวมถึงวิกฤตที่ผ่านมาเนี่ยตอนแรกก็คิดว่าจะไม่รอดกันแต่สุดท้ายเนี่ยก็ทูไถทุ่มเทกำลังทั้งวันทั้งคืนน่ะจนกระทั่งวันนี้ประสบความสำเร็จผ่านวิกฤตมาได้ระดับหนึ่ง ก็ถือว่า เราก็ต้องขอบคุณทีมงานทุกๆท่านจริงๆ เราก็เลยจัดงานวันเกิดเนี้ยส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นการขอบคุณแล้วก็ขอตอบแทนพนักงานด้วย ไม่ว่าจะเป็นขอบคุณในเรื่องของ ทั้งการเสียสละที่ผ่านมาขอบคุณในทั้งที่ว่าความเป็นห่วงเป็นใยของโรงพยาบาล แล้วก็ขอบคุณ ที่อย่างน้อยเนี่ยเราก็ได้ร่วมงานกันมาถึงระดับหนึ่งแล้วก็ปีนี้ผมมาดูแลพนักงานก็อยากให้พนักงานทุกคนเนี่ยทำงานด้วย มีความสุข มีความสุขจริงๆก็ถือว่าตอนวันนี้เป็นวันเกิดโรงพยาบาลก็ต้องขอบคุณในส่วนของ ของขวัญต่างๆที่ได้รับมอบหมายมาจากทั้งพันธมิตรของเราจากผู้บริหารของเราหลายๆท่านแล้วก็จากเครือข่ายของเราที่นำของขวัญมาให้เรารวมถึงอาหารต่างๆที่นำมาแจกจ่ายพนักงาน ก็ท้ายที่สุดนี้ก็ขอบคุณทีมงานที่ช่วยกันจัดงานนี้ขึ้นมาโดยเฉพาะของคุณพินิธรคุณเทียนชัยของพี่นิสาอาจารย์พิธานแล้วก็ของทางฝ่ายการคุณอุ้มแล้วก็ในส่วนของคุณออมแล้วก็คุณเรียมแล้วก็หลายๆท่านรวมถึงช่าง ด้วยที่ร่วมกันจัดงานนี้ขึ้นมาแล้วก็ถือว่าเป็นขวัญกำลังใจอย่างหนึ่งของพนักงานแล้วก็ ขอบคุณเป็ดด้วยนะที่ผ่านไปได้ดี แล้วก็ สุดท้ายเนี่ยก็ขาดไม่ได้เลยก็จะขออวยพรทุกท่านก็ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยหรือว่าพระพุทธเจ้าก็ขออวยพรให้ทุกท่านเนี่ย มีความสุข ทั้งกายและใจมีสุขภาพที่แข็งแรงรวมถึงมีครอบครัวที่อบอุ่น แล้วก็ รวมถึงของเราด้วยนะครอบครัวบางประกอบ8แล้วก็ครอบครัวของแต่ละท่านด้วยขอให้มีความอบอุ่นมีความรักใคร่กลมเกลียวมีความสามัคคีกันแล้วก็เนื่องจากใกล้วันตรุษจีนก็ขอให้เฮงๆรวยๆทุกท่านครับผมขอบพระคุณครับ
คลิปนะคะ คนที่ได้ทองนะคะ ต้องมีแบบเห็นใช่ไหมคลิปอ่ะ อย่ายอม อย่ายอม เริ่มแล้ว